ดีครับเกษตรอินทรีย์วิถีลูกอีสาน มาขยายพันธุ์กล้วยครับ กล้วยมันออกหน่อหลายเราก็มาขยายออก ครับ กล้วย ปลูก ขยายออก ขยายพันธุ์ มันออกหน่อมาเราก็ขยายออกขยายออก ขยายกล้วย หน่อกล้วย ครับ กล้วย หน่อมันขึ้นสี่หน่อห้าหน่อ เลยเอาออกขยายออกครับ ต้นใหญ่ก็บ่สมบูรณ์บาด เลยเอาออก ครับ ครับ เป็ดลูกไก่เฮ็ดไว้ เศรษฐกิจพอเพียง ครับตะไคร้ ตะไคร้ก็ปลูกไว้ หลาย มีแต่กอใหญ่ๆตะไคร้ก็ได้ ครับ ปลูกไว้ให้มัน แพร่พันธุ์ออกหลายๆครับ นี่ครับตัวได้แก่แล้วออกดอกออก หน่วยแล้วมันล้มก็เอา ฟันมาให้อาหารเป็ดลดต้นทุน ครับผสมห้ำครับ ต้นใดมันแก่ต้นใดมัน ออกลูกเอาลูกหน่วยมันไปกินแล้วครับ ขยายพันธุ์กล้วย ขยายไปสู่แก่ครับ ครับ